สวัสดีครับผมนี่ก็ผม Plern Zone นะครับวันนี้ก็มาอยู่กันในเกม Ragnarok M Eternal Love สองจุดศูนย์ กันเช่นเคยนะครับก็อย่างที่ทุกคนรู้กันนะครับพรุ่งนี้จะมีการอัปเดต patch ใหม่ครับหรือเราเรียกกันว่าอ่า patch เทควันโดนั่นเองนะก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าในส่วนของรายละเอียดนะครับคร่าวๆในการอัปเดต patch ในวันพรุ่งนี้เนี่ยมีอะไรให้เรารับชมกันบ้างนะครับก็ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์ตามช่องเพื่อเป็นแรงใจในการทำคลิปต่อไปด้วยแล้วกันนะฮะโอเค อ่าสกรีนเซิร์ฟเวอร์หน้าจอจะเป็นประมาณนี้นะอัปเดต patch ใหม่นะแล้วก็ในส่วนของขนาดเกมเนี่ยประมาณ สี่จุดเก้า จิกนะฮะก็เตรียมพื้นที่ไว้นะฮะสำหรับการอัปเดตในวันพรุ่งนี้นะครับตอน สิบโมงนะฮะผมก็ยาวไปถึง ห้าโมงเย็นเลยนะครับผมโอเคเรามาดูนะครับรายละเอียด detail คร่าวๆกันเลยดีกว่านะครับ
The sun, the moon, the stars, the sense of self, and the transcendental nature of the expert martial artist. The heavenly reincarnation, the awakening of the soul, and the cosmic power of the Star Emperor of the Apocalypse.
โอเคครับ อย่างที่เราดูตัวอย่างกันเมื่อสักครู่นี้นะครับ ก็จะเป็นตัวอย่างเปิดตัวในส่วนของอาชีพใหม่นะครับ สิ่งแรกที่จะเพิ่มเข้ามาใน patch ใหม่ก็คืออาชีพใหม่นั่นเอง เป็นอาชีพเทควันโดนะ เป็นคลาสใหม่นะฮะ ก็เราสามารถที่จะสร้างตัวละครนะครับ เป็นโนวิดนะ แล้วก็ทำการอ่าสวิตช์เป็นอาชีพเป็นอ่าในส่วนของอาชีพเทควันโดได้นะครับผม ก็จะมี quest ให้ทำนะครับ ตาม map นะฮะ มี quest ใหม่แล้วก็ quest เปลี่ยนอาชีพของตัวอ่าเทควันโดครับ แล้วก็ในส่วนของอ่าการที่เราเล่นตัวเนี้ยเราเปลี่ยนอาชีพเป็นเทควันโดเนี่ยถ้าเกิดอยู่ในระยะเวลาที่กำหนดเนี่ยมันจะมีของรางวัลให้เราแจกด้วยนะก็เดี๋ยวเนี้ยเดี๋ยวผมมาขยายความให้ดูอีกทีนึงนะครับสำหรับอาชีพเทควันโดเนาะเดี๋ยวเรามาดูอีกทีนึงครับวันนี้ก็มาบอกแผนคร่าวๆนะฮะ อีกอย่างหนึ่งครับที่เพิ่มเข้ามานะครับก็คือระบบ stamina ใหม่นะฮะ ระบบ stamina ใหม่ครับมันจะเป็นแบบนี้นะโดยมีสองแถบพลังนะครับ stamina เนี่ยอันบนเนี่ยเหมือนเดิมครับจะเป็น Combat Time ก็คือเอาใช้ฟาร์มปกติแต่ว่าหลอดสีม่วงที่เพิ่มมาเนี่ยเขาจะเรียกว่าอ่า instant dungeon time นะครับถามว่า instant dungeon time ไว้ทำอะไรนะครับหนึ่งเลยนะครับมันจะเอาไว้ใช้ในการลงดันซะส่วนใหญ่นะครับเป็นหลอดอ่า stamina สีม่วงนะเอาไว้ใช้พวกลงอ่าดันนะครับลงรอยแยกต่างๆนะ เนี่ยพวกนี้เนี่ยตามนี้เลยนะฮะเนี่ย all instant เนี่ยนะครับชื่อมันมาจากตรงนี้เลยนะฮะไม่ว่าจะลงพวก dungeon oracle ดันเค้กต่างๆนะครับ stamina แต่ก่อนเราจะใช้ combat time รวมกับอ่าเวลาเดียวกันกับที่เราไปใช้ฟาร์มนะ monster นะ แต่คราวนี้มันจะแบ่งแยกออกมาเป็นอ่าหลอดเกรดสีม่วงนะ เป็น Instant Dungeon Time นะครับ ระบบนะครับจะทำการใช้นะครับหลอด Instant Dungeon Time ก่อนเสมอนะ ครบ หนึ่งร้อยแปดสิบ เมื่อไหร่มันจะกลับไปใช้หลอดข้างบนแทนนะฮะ ในส่วนของหลอด Stamina ตัวนี้นะครับ มันก็จะมีให้นะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบ Stamina ต่อสัปดาห์นะ แล้วก็มีการรีกันทุกวันจันทร์นะตอนตีห้านะครับผม ก็อ่ะในส่วนของหลอด Stamina ตัวนี้สามารถซื้อเพิ่มได้นะครับ โดยการเข้ามาที่ Recharge นะครับผม มันจะมีขายนะครับใน ร้าน Recharge นะ ก็ราคานะครับอยู่ที่ขวดละนะฮะ สาม บี ซี ซี Cat Coin นะครับผม ก็ หนึ่ง ขวดนะครับ เพิ่มได้ หกสิบ Stamina นะ ก็มาซื้อได้ แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่อยากใช้เหรียญแมวซื้อใช่ไหม มันก็มีวิธีหาฟรีนะครับ โดยการนะครับเข้าเล่น Adventure Log นะ Cafa Adventure Log ครับ มันจะมีแจกนะฮะ ก็คือเราสะสมแต้ม Cafa Adventure Log เนี่ย แต่ว่าต้องมาจาก patch ใหม่นะครับ เริ่ม patch ใหม่ถึงจะเก็บสะสมได้นะ มันจะเป็นขวดเหมือนกันนะครับ สีขาวเห็นไหมฮะ อ่า มันก็ใช้เหรียญ Cafa Adventure Log นะครับ เอามาทำการแลกได้นะครับ ถ้าเกิดกรณีสมมุติเราไม่อยากเติมเหรียญแมวนะ ก็คือใช้วิธีนี้แหละนะครับ อันนี้ก็คือวิธีสายฟรีนะ อ่ะ ประมาณนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ dungeon อีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่เปลี่ยนแปลงนะครับ ก็คืออ่าในส่วนของดันเค้กนะฮะ อ่าดันเค้กเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ ผมก็คือเราสามารถที่จะลงดันเค้กได้นะครับ ทั้งหมด เจ็ด ครั้งด้วยกันนะฮะ เดิมทีมัน สี่ ครั้งต่อสัปดาห์ใช่ไหมครับ รอบนี้มันก็คือ เจ็ด ครั้งต่อสัปดาห์ด้วยกัน เราจะมีสิทธิ์ได้ในส่วนของมาร์ชเมลโล่ทั้งหมด เจ็ด อันนะครับ ถ้าว่าเราสามารถที่จะแลกของได้ประมาณ สอง ชิ้นละหนึ่งชิ้นนะครับ สี่มาร์ชเมลโล่ หนึ่งชิ้นเป็น สาม ก็ได้ อาจจะแลกเป็นแปลนหรือจะแลกเป็นอาวุธก็ได้นะครับ ในส่วนของไอเทมดันเค้กเนี่ยแน่นอนนะครับ อยากให้มาทำกันก่อนเพราะว่ามันเป็นไอเทมที่สับเปลี่ยนนะครับ มีการรีทุกๆสัปดาห์เนาะ แล้วก็มันมีการเพิ่มพวกแบบแปลนมาบางคนเนี่ยต้องตัดสินใจครับในการแลกนะ ไม่ว่าจะเป็นอยากจะได้ของนะครับ อยากจะได้แปลนอะไรประมาณนี้นะครับ ก็มันเอาไปสามารถไปใช้ได้นะ หรือเอาไปขายก็ได้นะครับ แล้วแต่กรณีนะครับ แล้วแต่เราเลยนะครับผม ก็อยากจะให้เอาในส่วนของ stamina แบบใหม่ครับมาลงดันตรงนี้ก่อนเลยนะ อันนี้ก็จำเป็นมากๆนะครับสำหรับระบบ stamina ใหม่ก็บริหารจัดการให้ดี เดี๋ยวผมมาทำคลิปแยกให้แล้วกันวิธีการบริหารจัดการระบบ Instant Dungeon Time กับ Combat Time นะใช้ยังไงถึงจะคุ้มค่าที่สุด ตั้งแต่ระดับเริ่มต้นระดับกลางระดับสูงเลยนะฮะ ตั้งแต่ผู้เล่นหน้าใหม่นะครับ เดี๋ยวจะมีไกด์แนะนำให้อีกทีหนึ่งนะครับผมสำหรับในส่วนของดันเค้กก็จะประมาณนี้นะ ก็คือเปลี่ยนแปลงนะครับจาก สี่ ครั้งต่อสัปดาห์เป็น เจ็ด ครั้งต่อสัปดาห์ แล้วก็ในการเข้าแต่ละครั้งเนี่ยก็คือ หกสิบ ตาม่าเหมือนเดิมนะครับผม ต่อมานะครับในส่วนของสิ่งที่เพิ่มเข้ามาใหม่นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ ระบบ Cafa Adventure Log แบบใหม่นะครับ ก็คือไม่ใช่แบบใหม่ดิ มัน รี Cafa Adventure Log ใหม่นะ ก็เหมือนเดิมครับ ก็เริ่มใหม่นะฮะ อันเก่าที่เราเล่นไว้แล้วก็ไปแลกของซะให้เรียบร้อยนะ อันใหม่แล้วก็มาทำกิจกรรมเหมือนเดิม แล้วก็สะสมแต้มคาฟ่าแล้วก็ไปทำการแลกของรางวัลเหมือนเดิม ซึ่งของรางวัลก็ จะปรับเปลี่ยนไป รู้สึกว่ารอบนี้จะมีเฟคอยให้เราแลกด้วยนะฮะผมก็ไปลองดูกันได้นะครับ ต่อมาสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับ ก็จะคือในส่วนของอ่า ตู้กาชาทั้งสี่ตู้นะ ไม่ว่าจะเป็น Time Machine ตรงนี้นะครับ เป็นกาชาตรงนี้เนาะ หรือจะเป็นตู้ที่สองเป็น Hardware นะฮะ หรือตู้ที่สามเนี่ย จะเป็นในส่วนของอ่าโค้ดนะครับ สุดท้ายเป็นตู้การ์ดนะฮะสี่ตู้นี้นะครับ ถ้าเกิดมีการรีตู้นะ ทุกๆการรีตู้เนี่ย เราสามารถที่จะกดกาชาฟรีได้หนึ่งครั้งนะครับผม ก็ถือว่าเป็นการอัปเดตใหม่นะครับสำหรับสายฟรีนะครับ ที่เขาต้องการกันนะครับผม ต่อมานะฮะ สิ่งที่นะครับเพิ่มเปลี่ยนแปลงนะครับเข้ามานะครับในการอัปเดตใหม่อัปเดตแพทใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับ ก็จะมีในส่วนของอ่าระบบ recharge นะครับ ระบบ recharge ก็คืออ่าระบบเติมเงินเนี่ยแหละนะฮะ ถ้าเกิดพออัปเดตแพทใหม่เนี่ยแน่นอนครับ ระบบเติมเงินมันจะเป็นแบบว่าคูณสองแน่นอนนะฮะผม อันนี้สำหรับใครที่เล่นสายเติมก็มาดูได้นะฮะ นอกจากนี้นะครับก็ยังจะมีในส่วนของ อ่าอีกสองอย่างนะครับที่ผมจะอธิบายให้ฟังครับ ก็อ่าจะเป็นในส่วนของ Ancient Relic นะฮะ เดี๋ยวเราผมพาทุกคนไปที่พอนเทล่าก่อนแล้วกันนะฮะ ก็จะมี Ancient Relic มาใหม่นะครับ หลายชิ้นเหมือนกันนะ ก็ไปไล่เรียงกันดูนะครับ ก็ให้ทุกคนจำ Ancient Relic เก่าไว้ก่อนนะ แล้วพอเราอัปเดตแพทใหม่เนี่ย มันก็จะมี Ancient Relic ใหม่เด้งขึ้นมาแล้วก็เราไปทำหาของ craft เอานะฮะ ก็จะเป็นอีกอย่างหนึ่งที่เพิ่มเข้ามา นอกจากนี้ครับ มันก็ จะมีอีกอย่างหนึ่งนะครับ นอกจากอาชีพใหม่เทควันโดใช่ไหมฮะ อาชีพเทควันโดเนี่ยอาชีพใหม่ก็จริงนะครับ แต่ว่ามันมีสัตว์ขี่ใหม่ด้วย เป็นสัตว์ขี่ของเทควันโดนั่นเองนะ ให้เราเดินไปที่ร้าน Mount Shop นะฮะ มันจะเป็นสัตว์ขี่นะครับ กิเลนภูเขานะ ก็ใช้เฉพาะนะครับอาชีพเทควันโดโดยตรงนะครับ ประมาณนี้นะ อ่ะทั้งหมดทั้งมวลครับก็จะเป็นการอัปเดต patch คร่าวๆสำหรับในวันพรุ่งนี้นะ เดี๋ยวรายละเอียด detail ยังไงก็เดี๋ยวมาเจาะลึกกันอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับหลังการอัปเดต patch ใหม่นะ โอเคผมก็ก่อนจะจากกันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมกด Subscribe เจ้า Plern Zone นะครับเพื่อเป็นกำลังใจกันครับแล้วก็กระดิ่งไปแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆเพื่อใหม่คลิปหน้านะครับผม See you again สวัสดีครับ